สวัสดีครับ ผมเซลไม้นะครับ จากเต็นท์ NL Auto Car วันนี้ผมมีรถใหม่จะมานำเสนอครับ เป็นเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบแปด ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าด้านในและภายในห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยนะครับ ว่าจะสวยแค่ไหนครับ และนี้นะครับคือด้านหน้าของเจ้า SUZUKI SWIFT GLX หนึ่งจุดสอง นะครับ ปี สองพันสิบแปด ข้างหน้ากระจังหน้าสีดำตัดด้วยเส้นสีแดงนะครับ ดูสปอร์ต ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัดด้วยไฟ daylight นะครับ เพื่อให้ความสปอร์ตมากขึ้น พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบข้างและภายในรถกันอีกเลยครับ และนี่นะครับคือด้านในของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับ จะมาด้วยระบบสตาร์ทแบบเป็น push start นะครับ พร้อมกับพวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและคุยโทรศัพท์ได้ หน้าจอสีดำตัดด้วยไฟสีแดงดูสปอร์ตครับ พร้อมกับแอร์ออโต้ครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที ครับ ข้างในดูสปอร์ตและสวยมากครับ และที่สำคัญนะครับ เจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับ มาพร้อมกับ Airbag ทั้งหมด สี่ ลูกครับ ด้วยลูกหน้า สอง ลูกครับ แล้วก็ที่เบาะ คนขับแล้วก็คนนั่งข้างอีกที่ละลูกครับ และเรามาถึงด้านท้ายของเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับ สว่างมาก แล้วก็เซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับ ด้านหลังนี้ที่สำคัญมาก ๆ เลยจะมาพร้อมกับสเกิร์ตแต่งรอบคันครับ มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับที่ห้องเครื่อง เจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง พันสองร้อย ซีซี ครับ แปดสิบสาม แรงม้า ซึ่งมาพร้อมกับ เอ บี เอส ครับ เพื่อความปลอดภัย และถ้าเกิดใครสนใจรถคันนี้สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น แอล ออโต้คาร์ นะครับ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously so I don't repeat.